ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ นี่ แดดออกแล้ว นะครับ ก็เลยให้น้องแป้งล่ำมายืนตากแดดแป๊บหนึ่งก่อน นะครับ ต้องล่ามเชือกไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เชือกไว้น้องจะเดินออกไป กินนงกินน้ำอะไรเละไปหมด นะครับ ก็ทีนี้ก็ทำความสะอาด นะจะทำความสะอาดคอกให้กับแป้งล่ำก่อน นะครับ ต้องทำความสะอาดก่อน เพราะว่า มันหมักนานกลัวที่จะเป็นเชื้อราเป็นอะไรเงี้ย นะครับ ก็ต้องทำความสะอาด เอาฟางออกแล้วเอาฟางใหม่ลง แล้วก็ล้างพื้นนะครับ ล้างพื้นล้างอะไรเงี้ย ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับนะ ต้องคอยดูแป้งล่ำตลอด พวกฟางพวกอะไรที่เขาไอ้นี่อะไรครับนะ ต้องคอยดูต้องเอาไปทิ้งแล้วก็เอาอันใหม่มาปู นะครับ เพราะว่าต้องทำความสะอาดเขา อันนี้ต้องล้างด้วยนะครับ ต้องล้างมันต้องถูแบบน้ำลง นะครับก็ล้างทำความสะอาดใหม่ นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องฉีดน้ำล้างแล้วก็ให้ปูนแห้งด้วย นะครับส่วน แป้งล่ำก็ออกให้ออกไปเดินเล่นก่อน นะครับให้น้องออกไปเดินเล่นแป๊บหนึ่ง นะครับให้เขาเดินเล่นแล้วก็อาบแดดด้วย นี่ นะครับต้องขออภัยนะครับเพราะต้องใส่เชือกน้องไม่งั้นน้องจะเดินไปทั่วเลย นะครับน้องจะเดินไปกินน้ำกินอะไรเงี้ย ก็ให้ เอฟ ซี ดูน้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งก่อน เพราะว่าที่หลับที่นอนต้อง ต้องสะอาดนะครับเหมือนกับเรานอนนั่นแหละ นะครับเราก็อยากได้ที่นอนที่มันสะอาดสะอ้าน นะครับน้องก็เหมือนกัน นะครับยิ่งเขาไม่ยิ่งเขาเป็นลัมปีด้วยอย่างเงี้ยยิ่งเขาเป็นโรคอย่างเงี้ยด้วยก็ต้องดูแลกันนั่นหน่อย นะครับ ต้องดูแลกันแบบละเอียดเลย นี่นะครับ นะน้องก็ออกมาเดินเล่นได้แล้วก็ ทำความสะอาดกันนี่ครับ ก็จะฉีดน้ำฉีดอะไรล้างนะครับนะฉีดน้ำฉีดอะไรล้างก็ ทำความสะอาดอย่างดีเลย แป้งล่ำเอ้ยแป้งล่ำ แป้งล่ำทำอะไรวะโอ้ยน้ำตาหยดติ๊กๆอยู่เลยลูกเอ้ย เป็นไรนอน นี่นะครับก็ล้างอย่างนี้แล้วก็จะฉีดน้ำฉีดน้ำเสร็จก็จะเป่าเอาลมมาเป่าอีกครั้งหนึ่งให้มันแห้งไวๆ นะครับแล้วก็แป้งล่ำก็อยู่นู่นแหละ นะครับ อ่ะ น้ำหูน้ำตาไหลไม่หยุดพี่น้องเอ้ย นี่ นะครับแป้งล่ำ นะ ก็ลำปีก็มียุบลงบ้างนะครับเบาบางลงแล้ว นะครับ น้ำตาไหล นะครับน้ำตานี่เกิดจากการเจ็บปวด นะครับปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เดี๋ยวก็ดีขึ้น นะครับวันนี้ก็จะล้างทำความสะอาดระหว่างไอ้ตัวที่มันเป็นซอกลงซอกเล็บของเขานะครับจะเอาน้ำฉีดล้างตรงซอกเล็บให้ก่อน นะป้องกันพวกเชื้อราอะไรขึ้นตามตัวตามเล็บเท้าเขาเนี่ย นะเดี๋ยวจะเป็นโรคเท้าเปื่อยปากเปื่อยจะลำบาก ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาทำความสะอาดก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ